Hello, good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน How are you today? เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในตอนสุดท้ายของหน่วยที่ 4 หรือ Unit 4 นะคะ เราอยู่กันในเรื่อง There are There are คืออะไร มาดูกันค่ะ ก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ที่บรรยายการบอกจำนวนที่มีมากกว่า 1 เพราะมันคือ are ซึ่งข้างหลัง are ต้องมากกว่า 1 อยู่แล้วอ่ะบรรยายการบอกจำนวนที่มีมากกว่า 1อ่ะ There are ตามด้วยจำนวน จำนวนก็คือตัวเลขค่ะ 1 จนถึง100เลยและที่เราเรียนมา และตามด้วยสัตว์ และก็ตามด้วย in the สถานที่ จะแปลว่า มี จุดๆๆอยู่ใน จุดๆ There are ตามด้วยจำนวน ตามด้วยสัตว์ in the ตามด้วยสถานที่ จะแปลว่ามี จุดๆๆอยู่ใน จุดๆๆไม่เข้าใจ มาดูตัวอย่าง อันดับแรกเราต้องไม่เข้าใจอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ ตัวอย่างนะคะ There are three cats. มากกว่าหนึ่ง cat ต้องเติม s แมว three เท่าไหร่คะสามตัว แมวสามตัวต้องเติม s ให้แมวด้วย There are three cats in the kitchen. There are three cats in the kitchen. Kitchen คือห้องอะไรคะ ครูจำได้ว่านักเรียนเคยเรียนกับครูแป้งไว้แล้ว Kitchen คือห้องครัว There are จะแปลว่า There are นะคะ แปลว่า มี There are จำไว้นะคะ Remember จำไว้ว่า there are แปลว่ามี มี three cats แมวกี่ตัวคะ three สามตัว มีแมวสามตัว In the แปลว่าอยู่ใน kitchen In แปลว่าอยู่ใน the kitchen แปลว่าห้อง ห้องครัว There are three cats in the kitchen จะแปลว่า มีแมวสามตัวอยู่ในห้องครัวค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง There are 11 dogs in the bathroom. There are 11 dogs in the bathroom. มีอะไรคะ There are จะแปลว่าอะไร มี dog สุนัข หรือว่าหมา สุนัขกี่ตัวคะ 11 11 กี่ตัวคะ 11 มีสุนัข 11 ตัว อยู่ในไหนคะ bathroom ห้องอะไรคะ bathroom ห้องน้ำ ห้องน้ำ ดังนั้นประโยคนี้จะแปลว่า มีสุนัข 11 ตัวอยู่ในห้องน้ำ There are 11 dogs in the bathroom. There are 11 dogs in the bathroom. มีสุนัข 11 ตัวอยู่ในห้องน้ำ จำไว้นะคะ There are แปลว่า มี ประโยคต่อไปค่ะ There are 20 hens in the bedroom. There are 20 hens in the bedroom. There are แปลว่า มี มีอะไรคะลูก มี hen hen คือ แม่ไก่กี่ตัว 20 20 20 มีแม่ไก่ 20 ตัว อยู่ใน in the อยู่ใน bedroom แปลว่าห้องอะไรคะ bed แปลว่าอะไร bed แปลว่าเตียง ดังนั้น bedroom แปลว่าห้องอะไร ห้องที่มีเตียงอยู่ คือห้องอะไร ห้องนอน มีแม่ไก่ 20 ตัวอยู่ในห้องนอน ก็คือประโยคที่ว่า There are 20 hens in the bedroom. ไม่ยากเลย แค่มี there are มีจำนวนและมีสัตว์ และตามด้วยสถานที่ แต่สิ่งที่ครูให้นักเรียนทำคือง่ายมาก ก็คือทำหน้าที่ 43 หน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดในบทที่ 4 ค่ะ บทที่ 4 หน้าที่ 43 เขาให้ Look and match ให้ดูภาพ และ match จับคู่ จับคู่กับอะไรคะ ประโยคนี่ไงคะ A B และ C ดูประโยคแรก There are 12 sheep in the bathroom. There are 12 sheep in the bathroom. นักเรียนสังเกตให้ดี 12 แปลว่าอะไร 12 แต่ sheep ไม่เติม s จะเป็นข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้น นักเรียนเขียนไว้ดอกจันไว้เผื่อจะได้จำก็ได้ sheep แกะจะไม่เติม s sheep แกะไม่ว่าจะมีกี่ตัว 5 6 ตัว 7 ตัวหรือ100ตัว จะไม่เติม s มาดูประโยคของเราต่อ There are 12 sheep in the bathroom. มีแกะ 12 ตัวอยู่ในห้องน้ำ ก็ดูภาพค่ะ อันไหนแกะ 12 ตัวอยู่ในห้องน้ำ ให้นักเรียนโยงเส้นได้เลย ถือว่าเป็นตัวอย่างข้อนี้ ข้อที่ 2 เดี๋ยวครูจะอ่านให้นะคะ There are 20 sheep in the kitchen. There are 20 sheep in the kitchen. ให้เรียนโยงเองนะคะ ข้อ 4 เดี๋ยวครูจะอ่านให้ There are 13 sheep in the bedroom. There are 13 sheep in the bedroom. คือรูปไหนโยงเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดเราจะจบกันแค่นี้ แต่ครูยังไม่จบ ให้นักเรียนนำสมุดขึ้นมาค่ะ เราจะทำแบบฝึกเก็บคะแนนท้ายหน่วยค่ะ แบบฝึกเก็บคะแนนท้ายหน่วย อย่าลืมลงวันที่ให้เรียบร้อยและเขียนหัวข้อ แต่ไม่ต้องวาดรูปนะคะ ไม่ต้องวาดรูป ก็คือให้นักเรียน 4 ข้อแรกให้นักเรียนเติมคำตอบให้ถูกต้อง ดูภาพเติมคำตอบ ไม่ต้องวาดรูปนะคะ ประโยคของเราก็คือที่เราเคยเรียนไปแล้ว This is a อะไร It can อะไร อันนี้ตัวอะไรคะ Sheep. This is a Sheep. It can แกะสามารถทำอะไรคะ Jump ถูกต้อง แสดงว่าข้อ 1 ตอบว่า This is a sheep. It can jump. ง่ายมากค่ะ แบบฝึกเก็บคะแนนท้ายหน่วยนะคะ ตั้งใจทำดีๆ มีทั้งหมด 12 ข้อ มาดูข้อ 5 ถึงข้อ 7 เขาให้เติม can and can't และคำกริยาให้ถูกต้อง ก็คือให้นักเรียนดูภาพเนี่ย กาถูกแสดงว่า can หรือ can't can หรือ can't ดูให้ดีก็จะเป็น I can หรือ I can't และตามด้วยคำกริยา เขาทำอะไรอยู่ คำกริยาอันนั้นมาใส่เลยค่ะ ข้อ 5 กับข้อ 6 ง่ายๆ เอ้ย ข้อ 5 ถึงข้อ 7 ง่ายๆนะคะ ส่วนข้อ 8 ถึงข้อ 12 ก็คือเรื่อง numbers ตัวเลข ให้นักเรียนจับคู่โดยนำ A ถึง E เนี่ย มาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง มีอะไรบ้าง นี่ ก็เอามาใส่ให้ถูกต้อง A ก็คือ 30, 7, 11, 28, 24 อย่าลืมนำคำตอบตรงนี้มาใส่ในช่องว่างตรงนี้ ให้ถูกต้องนะคะ เก็บคะแนนท้ายหน่วยนะคะ 12 ข้อนี้ อย่าลืมทำให้เสร็จและส่งไปในกลุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะที่ตั้งใจฟัง Thank you everyone. Bye bye.